เรื่องราวของคุณตาวัย 80 หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิต แกมีความตั้งใจออกเดินทางกลับบ้านเก่า ด้วยรถบัสสายต่อสาย กับระยะทางกว่า 800 ไมล์ เพื่อนำเถ้าถ่านภรรยาสุดที่รัก กลับไปยังสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นความทรงจำความรักของทั้งคู่ ในภาพยนตร์เรื่อง The Last Bus รถบัสป้ายสุดท้าย แล้ววันนี้เราจัดโปรโมชั่นใหม่มานำเสนอสำหรับคอภาพยนตร์และซีรีส์ Netflix Premium ในราคาเริ่มต้นเพียง 59 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมแบบจุกๆ อีกทั้งยังมีแอปอื่นๆอีกมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติที่แอป 24 Shop แค่เพียงสแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาในปีคศ 1952 ที่แหลมแลนส์เอนตะวันตกคอร์นวอลเราจะได้เจอกับหญิงชายคู่หนึ่ง ผู้หญิงกำลังร้องไห้ ขอร้องฝ่ายชายที่มีชื่อว่าทอม ให้พาเธอไปจากที่นี่ ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะไปได้ จากนั้นดูเหมือนว่าเขาจะพาเธอออกไปจากที่นี่จริงๆ แต่พอเขาจะกุมมือเธอไว้ เธอกลับชักมือตัวเองออกทันที ก่อนที่ภาพจะปรากฏเส้นทางในการเดินทางของทั้งคู่ เดินทางจากแลนส์เอนมายังสกอตแลนด์เพื่อตั้งใจจะมาตั้งรกรากที่นี่ เป็นบ้านหลังเล็กๆเรียบง่าย แมรี่ที่มองดู เธอก็หลากหลายความรู้สึก ซึ่งตั้งแต่ย้ายมา แมรี่ก็ยังคงนิ่งเฉย คล้ายคนที่จมอยู่ในความเศร้า ในช่วงระหว่างกลางวัน เธอจะหมกมุ่นอยู่แต่ในสวน ปลูกพืชพันธุ์ของเธอ โดยมีทอมที่จะคอยมองดูอยู่ห่างๆ มองผ่านกระจกบานเดิมทุกวัน และทำเช่นนั้น จนเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ทอมอยู่ในวัยชรา และเขายังคงมองแมรี่จากหน้าต่างบานเดิม แต่เห็นได้ชัดว่าทั้งสองมีความใกล้ชิดและอ่อนหวานต่อกันมากๆ และนี่เป็นภาพเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ในตอนที่แมรี่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ในปัจจุบันนั้น หน้าต่างบานเดิมที่ตาทอมแกมองออกไป กลับไม่มียายแมรี่ภรรยาสุดที่รักของตาอีกแล้ว มีแต่สวนที่เงียบงันกับตาทอมวัย 80 ในบ้านที่ว่างเปล่า จากนั้นเราจะได้เห็นว่าตาทอมมีความตั้งใจจะทำอะไรบางอย่าง แกจดเส้นทางการเดินทางทีละหน้าจากรถบัสสายนี้ไปยังรถบัสอีกสาย จากจุดเริ่มต้นจอห์นโอโกสไปยังแลนเอ็นตะวันตกคอร์นวอลโดยตาทอมแกก็วางแผนอย่างละเอียดไม่ให้พลาดทุกเส้นทาง เพื่อกลับไปยังบ้านเกิดของแกกับภรรยาอีกครั้ง หลังศึกษาข้อมูล แกก็พร้อมเดินทาง ตื่นตั้งแต่เช้าตรู่นักเรียนที่ตื่นไปโรงเรียนก็ทักทาย เพราะว่าคนแถวนั้นรู้จักตาทอมเป็นอย่างดี หนูน้อยที่ได้ยินแม่เล่ามาว่า ตาจะไปจากที่นี่ เธอก็ถามไถ่ว่าตาจะไปที่ไหน ตาทอมเลยบอกหนูน้อย ว่าแกจะไปยังที่แสนไกล หลังออกมาจากหมู่บ้าน ระหว่างทางเดิน ความรู้สึกเก่าๆ มันก็ย้อนกลับมา พร้อมความทรงจำในวันที่แกกับภรรยา เดินทางมายังที่นี่ครั้งแรก แต่รอบนี้แกต้องเดินทางกลับอย่างลำพัง จากนั้นแกก็เดินมารอรถบัส เป็นจุดสตาร์ทในการเดินทางจากจอห์นโอโกส สกอตแลนด์ โชเฟอร์ที่รู้จักเขาก็ทักทาย ถามว่าตาจะไปลงที่ไหน ตาแกเลยบอกว่าปลายทางของแกคือแลนด์เอ็นคอนวอลประเทศอังกฤษ โชเฟอร์เลยร้องหือทันที เพราะว่านั่นห่างออกไปต้อง800ไมล์เลยนะ ตาทอมที่ข้อมูลแน่น แกก็บอกว่ามัน838ไมล์ต่างหาก แต่ยังดีที่มีรถบัสวิ่งตลอดเส้นทาง และการเดินทางกลับบ้านเกิดก็เริ่มต้นณบัดนี้ ในตอนนั้นก็มีเด็กน้อยมาทำหน้าทะเล้นใส่ ตาแกที่มองดูแกก็เล่นกับหนูน้อยกลับไป ซึ่งตาที่ไม่อยากพลาดก็คอยมองเส้นทาง และมองดูบันทึกที่แกน่ะจดมาเรื่อยๆ ในตอนนั้นก็มีรถเสียมาจอดขวางเส้นทาง ตาทอมที่กลัวเวลาล่วงเลยมาก แกเลยลงไปถามไถ่ พ่อหนุ่มเลยบอกว่ารถของเขามันเสีย ดูท่าน่าจะขับต่อไปไม่ได้ ตาเลยช่วยพ่อหนุ่มเข็นรถเพื่อไม่ให้ขวางเส้นทางจราจร แต่ว่ารถมันก็หนักมาก แถมโชเฟอร์รถบัสก็คอยบีบแตรเร่ง ส่วนผู้โดยสารคนอื่นที่เห็นว่าตาแกลงไปช่วยเข็นรถ พวกเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย อัพลงโซเชียล ส่วนตาก็พยายามดันรถสุดพลัง ทำให้รถก็ขยับไม่จอดขวางเส้นทางได้สำเร็จ ก่อนจะพบว่าที่มือตัวเองเป็นแผลเลือดออก แต่แกก็ไม่ได้บอกใคร พ่อหนุ่มเจ้าของรถที่ไม่สามารถไปต่อได้ เลยจะขึ้นรถบัสไปด้วย แต่ว่าเขาก็ลืมใส่เบรกมือรถตัวเอง จนรถของเขามันก็ไหล เลยต้องรอรถบัสคันต่อไป ส่วนตาแกก็ออกเดินทางต่อ ก่อนที่ภาพจะย้อนกลับมาเมื่อ10 ปีก่อนได้ ในช่วงที่ตากับภรรยายังไม่ได้ชราเท่านี้ แกเคยชวนภรรยาสุดที่รักกลับบ้านเกิด แต่ยายแมรี่ก็ยังไม่พร้อม บอกกับสามีอย่างเศร้า ว่าแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไป ความเจ็บปวดจะลดลงก็จริง แต่มันไม่เคยหายไปจากหัวใจ เลยทำให้ช่วงเวลานั้น ตากับยายที่มีเรี่ยวแรงกว่านี้ ก็ไม่มีโอกาสได้ออกเดินทางอีกเลย ตัดมาในตอนนี้ รถบัสคันนี้ก็มาสุดทาง ตาก็เลยมารอรถบัสอีกคัน ส่วนแผลที่มือ เลือดก็ยังไหลไม่หยุด ในตอนนั้นก็มีเด็กหนุ่มคุยโทรศัพท์เสียงดังมากๆ คล้ายว่าทะเลาะกับแฟนอยู่ พอวางสายได้ เขาก็ทำตัวลืม เดินมาทักทายตาเหมือนเพื่อน ถามว่าตาอายุเท่าไหร่ แต่ตาก็ไม่ได้ตอบเป็นตัวเลข บอกว่าอายุแกมากพอสมควร ไอ้หนุ่มเลยถามต่อ ว่าอายุของตามันเคยผ่านสงครามมาบ้างปะ ตาแกเลยบอกว่าแกอยู่ยุคสงครามครั้งที่สอง แกเป็นหน่วยหามเป ไอ้หนุ่มที่ฟังก็อยากรู้ ถามไม่หยุด เพราะว่าเขากำลังสมัครเข้ากองทัพ ตาแกเลยเล่าให้ฟังต่อ ว่าแกโกหกเรื่องอายุ สมัครเข้าไปรับใช้ชาติตอนอายุ15 หน้าที่ของแกคือต้องเลือก ระหว่างคนที่ขาหัก หรือคนที่มีกระสุนเต็มตัว พอฟังแค่นี้ ไอ้หนุ่มก็รู้สึกถึงความน่ากลัว ตาแกเลยขอถามกลับบ้าง ว่าเขาสมัครเข้ากองทัพ เพราะสาวในโทรศัพท์ใช่ไหม ซึ่งไอ้หนุ่มก็ไม่ยอมรับ บอกว่าเขาอยากเข้าร่วมเองต่างหาก ในตอนนั้นก็มีคู่แม่ลูกเดินมารอรถบัสเหมือนกัน แต่เด็กน้อยก็ปาหินกระทบหลังคา ทำให้เสียงมันก็ดังปัง ไอ้หนุ่มที่ได้ยินก็สะดุ้งโหยงตกใจ ตาที่เห็นก็รู้เลย เลยกระซิบถามไอ้หนุ่มว่าเขาพร้อมแล้วจริงหรือ ไอ้หนุ่มที่ได้ยิน เขาก็ขอตัวกลับบ้านทันที ต่อมาตาก็ออกเดินทางต่อด้วยรถบัสอีกสาย สองข้างทางเต็มไปด้วยภูเขาและแกะจำนวนมาก ถึงขนาดว่ามีคนเลี้ยงแกะโบกรถบัสเพื่อพาแกะขึ้นรถมาด้วย คนบนรถต่างพากันทำหน้าหยีใส่ แต่โชเฟอร์ก็ชิลเวอร์ มองว่าแกะเป็นผู้โดยสารเช่นกัน เช้าอีกวันตาทอมก็ต่อรถบัสอีกสายซึ่งจุดนี้ก็มีคนรอมากมายตาที่เห็นหนูน้อยแกเลยพับกระดาษให้เป็นรูปกบเธอได้เห็นก็ชอบมากก่อนจะมีหญิงสาวข้างๆที่ทักทายตาชวนตาแกคุยว่าพ่อเธอก็เคยทำแบบนี้ให้เหมือนกันซึ่งพอคุยเรื่องนี้เสร็จเธอก็ชวนคุยเรื่องอื่นต่อและดูเหมือนว่าหญิงสาวอีกสองคนที่รอรถด้วยกันนั้นจะเริ่มรู้สึกทะแม่งทะแม่งแต่ตาแกก็ชะล่าใจหันไปคุยกับสาวเสื้อยีนพอเผลอเท่านั้นแหละนางก็อุ้มกระเป๋าของตาแล้วหนีไปทันทีโชคดีที่นาเสื้อแดงไหวตัวทันเลยวิ่งตามไปติดๆเฝ้ารอจนตาเดินมาถึงตาทอมเลยพยายามขอร้องให้เธอส่งกระเป๋าคืนมาแต่นางสาวขี้ขโมยก็ไม่ยอมคืนทำให้น้าเสื้อแดงที่พกอาวุธติดตัวมาด้วยแกก็เลยขู่สาวคนนั้นตาแกที่ไม่อยากให้ใช้กำลังเลยยื่นเงินให้เพื่อแลกกับกระเป๋าของแกแต่นางสาวขี้ขโมยก็เหลี่ยมเยอะเจ้าทั้งสองอย่างน้าเสื้อแดงเลยขู่ไปทำให้สาวขี้ขโมยก็ยอมก่อนจะขว้างกระเป๋าตาทิ้งรีบคว้าเงินและผลักตาแกจนใบหน้าชนถังขยะแต่ตาแกก็ยืนยันว่าแกไม่เป็นไรขอบคุณคุณน้าเสื้อแดงและออกเดินทางต่อทันทีซึ่งรอบนี้ในการเดินทางแกก็กอดกระเป๋าไว้อย่างแน่นหลังจากเดินทางมาสุดสายของรถบัสคันนี้แกก็แวะมาร้านอาหารแห่งหนึ่งที่แกกับภรรยาเคยมาทานที่นี่ในอดีตแต่ว่ามันก็ผ่านมาหลายสิบปีมากทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดเหลือไว้เพียงภาพความทรงจำเก่าๆจากนั้นแกก็ออกเดินทางต่อทันทีระหว่างทางภาพในอดีตก็ย้อนกลับมาในวันที่หมอตรวจพบว่ายายแมรี่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและเนื่องจากยายมีอายุมากหมอเลยไม่อยากเสี่ยงรักษาด้วยเคมียายที่ฟังก็ตกใจกลั้นใจถามไปว่าแกเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ซึ่งหมอก็ตอบตรงไปตรงมาบอกว่ายายเหลือเวลาอีกไม่มากตาทอมที่นึกถึงเรื่องในอดีตแกก็เศร้าและแกที่เหนื่อยจากการเดินทางก็เผลอหลับไปหลับเตลิดมาถึงสถานีขนส่งโชเฟอร์ที่เพิ่งเห็นว่ายังมีผู้โดยสารหลงเหลืออยู่เขาเลยตรงเข้ามาปลุกตาที่ตื่นมาก็ตกใจเพราะตามแผนคือแกต้องลงก่อนหน้าสถานีหาที่พักโรงแรมแถวนั้นโชเฟอร์ที่ส่งรถเสร็จเขาก็จะกลับบ้านเลยเดินเป็นเพื่อนตานัดให้ตามาขึ้นรถตรงนี้ในเวลา 6 โมงเช้าพร้อมขอโทษออกตัวก่อนเลยว่าเขาไม่สามารถให้ตาไปค้างที่บ้านได้เพราะเมียของเขาไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้นซึ่งตาทอมที่ต้องหาที่พักแกก็ไปเจอนามบัตรที่ติดไว้ข้างตู้โทรศัพท์แกเลยหยอดตังโทรไปอย่างดีแต่ที่ไหนได้สายโทรศัพท์มันขาดว่อนเพราะว่าแกไม่ได้สังเกตแถมเงินที่หยอดไปก็ไม่ออกมาด้วยตาทอมที่ไม่รู้จะเอาอย่างไรต่อแกเลยเดินไปเรื่อยๆพอเห็นแท็กซี่แกก็โบกเรียกแต่แท็กซี่ก็ซิ่งเวอร์ขับผ่านไปอย่างไวทำให้ตาทอมก็ต้องเดินเท้าต่อไปแต่ดูเหมือนว่าตาจะมีอาการป่วยและเริ่มทรงตัวไม่ได้ก่อนที่แกจะล้มตึ้งลงไปผ่านไปเป็นชั่วโมงก็มีคู่รักที่ผ่านมาเจอเลยเดินเข้ามาดูพบว่าตามีบาดแผลที่หน้าและมีอาการตัวร้อนส่วนตาที่ตื่นมาเจอสภาพตัวเองแกก็ตกใจไม่มีสติไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงนี้ได้ยังไงถามหากระเป๋าตัวเองก่อนเลยคู่รักที่เป็นห่วงเลยจะโทรเรียกรถพยาบาลแต่ว่าตาแกก็ไม่อยากไป บอกว่าแกต้องออกเดินทางแต่เช้าตรู่คู่รักที่เห็นแบบนั้นเลยเสนอถ้าอย่างนั้นตาไปค้างที่บ้านของพวกเราก่อนได้เธอจะได้ทำแผลให้พอเห็นว่าตาดื้อไม่ยอมไปเธอเลยทำทีจะเรียกรถพยาบาลเท่านั้นแหละตาแกก็ยอมไปบ้านของพวกเขาเธอเลยทำแผลหายามาให้ตาแกกินตาเลยเล่าเรื่องการเดินทางของแกให้ฟังว่าแกจะเดินทางไปแลนด์เอ็นกลับไปยังจุดเริ่มต้นของความทรงจำทั้งหมดในตอนนั้นลูกสาวของทั้งคู่ก็กลับมาที่บ้านพวกเขาเลยแนะนำลูกให้ตารู้จักบอกว่าลูกของเธอเพิ่งได้รับโอกาสแสดงละครเวทีที่มหาลัยตาที่ฟังก็ชื่นชมและเห็นได้ชัดว่าทั้งสองมีความสุขและภูมิใจในตัวลูกสาวมากตาแกที่มองดูก็ยิ้มตามคนเป็นพ่อที่ประทับใจในการแสดงของลูกไม่หายเลยร้องเพลงเหมือนละครเวทีที่ลูกเล่นชวนทุกคนเต้นรำผู้เป็นแม่เลยจับคู่เต้นรำกับตาสาวน้อยเลยแชร์ภาพเก็บเอาไว้และพอตาได้เห็นครอบครัวที่อบอุ่นเช่นนี้ภาพในวันวานมันก็ย้อนกลับมาในช่วงปี 1951 ในตอนนั้นดูเหมือนว่าตาทอมกับภรรยาทั้งคู่จะมีลูกด้วยกันเธอเป็นสาวน้อยวัย1 ขวบที่กำลังน่ารักน่าเอ็นดูทำให้พ่อกับแม่ก็ลงหัวปักหัวปั๊มเช้าวันต่อมาตาแกก็ตื่นแต่เช้ามืดเขียนโน้ตทิ้งไว้ขอบคุณครอบครัวนี้เพื่อเตรียมออกเดินทางอีกครั้งแต่พอจะเปิดประตูออกไปนั้นทั้งสองก็ตื่นมาเจอตาเลยชี้ไปที่โน้ตที่แกได้เขียนเอาไว้และบอกว่าแกต้องไปต่อเขาที่รับรู้ถึงความสำคัญในจุดมุ่งหมายของตาก็ทำได้เพียงอวยพรให้ตาทำให้สำเร็จด้วยความปลอดภัยก่อนภรรยาของเขาจะออกมาส่งตาอวยพรให้ตาแกโชคดีตาเลยบอกก่อนจะไปว่าลูกสาวของพวกเขาเปรียบเหมือนพรจากพระเจ้าพอพูดจบแกก็ออกเดินทางต่อทันทีระหว่างทางตาก็มองไปสองข้างทางเห็นภาพตัวเองกับแมรี่ที่กำลังนั่งรอรถสมัยที่ย้ายมาอยู่ที่สกอตแลนด์และภาพในวันที่แมรี่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นเป็นมะเร็งแกก็ร้องไห้ขอโทษสามีที่แกควรจะกลับบ้านตั้งแต่ครั้งนั้นที่สามีชวนเธอตาที่ได้ยินก็ปลอบใจบอกว่าไม่มีอะไรสายไปและแกสัญญาว่าเราทั้งสองจะกลับบ้านไปพร้อมกันจากนั้นตาแกก็รอรถบัสอีกสายซึ่งจุดนี้ฝนก็ตกอย่างหนักแต่ตาแกกลับไม่มีที่กำบังชายข้างๆที่เห็นก็เป็นห่วงแบ่งร่มของเขาให้เพื่อพอบรรเทาได้บนเส้นทางต่อมานั้นรถก็ติดอย่างหนักผู้หญิงคนนี้เห็นตาชราที่ยืนอยู่เธอเลยจะสละที่นั่งแต่ตาแกก็ยังไหวขอยืนอยู่เช่นเดิมทำให้ตอนนั้นชายที่ยืนดกเบียร์อยู่ข้างเขาก็แซวเธอเรื่องผ้าคลุมพูดจาลามปามทะลึ่งตึงตังแต่ว่าเธอก็ไม่ตอบโต้ไอ้หมอนี่ที่เมาก็ลามจันไลไปทั่วจนตาที่ทนไม่ไหวแกก็แทรกขึ้นไปขอให้เขาหยุดพูดจาดูหมิ่นผู้หญิงคนนี้เท่านั้นแหละชายคนนี้ก็เบนเข็มมาหาตาทันทีปากหมาใส่ถามว่าตาสารแนอะไรด้วยก่อนที่มันจะเมาจนขาดสติไปโดนเนื้อต้องตัวผู้หญิงคนนี้ตาแกเลยยอมไม่ได้รีบเข้าไปห้ามไอ้หมอนี่เลยตรงเข้ามาผลักตาจนล้มลงทำให้วินาทีนั้นผู้คนก็เริ่มแตกตื่นตาที่พยุงร่างกายลุกขึ้นมาได้แกก็ไล่เขาลงจากรถไป แน่นอนว่าคนอย่างไอหมอนี่ต้องไม่ยอมจะเข้ามาจัดการตาอีกรอบจนคนบนรถก็มีถ่ายรูปเอาไว้พร้อมส่งเสียงไล่ไอ้ขี้เมาลงจากรถพอเห็นจำนวนคนแล้วเขาก็ต้องยอมจำนนเดินลงจากรถไปส่วนตาที่โดนผลักจนล้มอย่างแรงแกก็เจ็บระบมไปทั้งตัวซึ่งเหตุการณ์นี้ผู้โดยสารบางคนก็อัพคลิปลงโซเชียลเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในการเดินทางต่อมานั้นก็เหมือนว่าจะเข้าเขตเมืองสองข้างทางเต็มไปด้วยตึกราบ้านช่องและนี่ก็เริ่มตกค่ำเหล่านักเรียนเชียร์ลีดเดอร์ต่างนั่งรถกลับบ้านพร้อมเขย่าเครื่องดนตรีส่งเสียงเป็นจังหวะระหว่างทางตาที่ฟังก็เคาะเป็นจังหวะตามด้วยผู้โดยสารที่เห็นความน่ารักคึกคืนก็ถ่ายรูปโพสต์ลงเช่นกันจากนั้นเมื่อรถบัสมาถึงอีกป้ายตาแกก็หาห้องพักแถวนั้นสองฝั่งแบ่งเป็นหญิงชายฝ่ายหญิงแต่งตัวไปปาร์ตี้ฝ่ายชายเตรียมออกไปเชียร์บอลพวกเขาเลยร้องเพลงแซวข้ามหัวตาไปมาแต่ก็ยังดีที่มีคุณตาท้องถิ่นไว้ไล่เรียกกันนั้นเดินเข้ามานั่งคุยกับตาทอมด้วยแม้ว่าสองฝั่งจะร้องเพลงแซวกันไปมาก็เถอะคนเฒ่าสองคนที่ฟังก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกทั้งสองนั่งพูดคุยตามประสาคนแก่คุณตาทอมเล่าเรื่องราวการเดินทางให้ฟังส่วนตาท้องถิ่นคนนี้แกก็เล่าบ้างว่านี่ก็ไม่ใช่บ้านเกิดของแกเหมือนกันแกย้ายมาอยู่ที่นี่ตามภรรยาก่อนจะเมาว่าผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละนะชอบให้เรายอมจำนนอยู่เรื่อยในตอนนั้นหนุ่มเชียร์บอลก็เรียกสองตาให้มาร้องเพลงด้วยกันตาท้องถิ่นเลยประเดิมก่อนเลยเลือกบทเพลงสนุกสนานในยุคของแกหนุ่มสาวที่ฟังก็ชอบพากันถ่ายคลิปเก็บไว้ตาท้องถิ่นที่ร้องคนเดียวมาครึ่งทางแกเลยส่งไม้ต่อให้ตาทอมตาทอมที่อายแกก็ร้องแผ่วเบาคล้ายว่าเป็นบทเพลงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเงียบงันจากที่หนุ่มสาวกำลังถ่ายคลิปหัวเราะคิกคักกันนั้นพวกเขาสะกิดกันเงียบฟังทุกคนต่างดำดิ่งไปกับบทเพลงทำให้บรรยากาศตรงนั้นก็อบอวลไปด้วยความรู้สึกที่เศร้าและว่างเปล่าอย่างบอกไม่ถูกจากนั้นภาพก็ย้อนกลับไปในปี 1952 ในเส้นทางที่ตากับภรรยาเดินทางมายังสกอตแลนด์พวกเขาเคยแวะพักที่นี่แต่ในการเดินทางที่สวนกันตาที่จะมุ่งหมายไปยังแลนเอ็นแกก็แวะพักที่นี่มองดูรอบๆและจำได้ดีว่าห้องหมายเลขนี้แกเคยเข้าพักกับภรรยาแต่ว่าห้องนั้นก็ไม่ว่างแกเลยได้ห้องตรงข้ามแทนในคืนนั้นตาทอมที่คิดถึงภรรยาสุดหัวใจก็ทำให้แกน่ะนอนไม่หลับกระทั่งเช้าวันต่อมาตาก็มองดูหนุ่มสาวคู่รักที่นั่งจิบกันในห้องอาหารแต่ชายคนนี้ก็ทักทายแบบไม่สุภาพถามตาว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงเตียงเขาโยกหรือเปล่าแฟนสาวที่ไม่อยากให้เขาพูดจาแบบนี้เธอก็รีบขัดเอาไว้พอได้เห็นว่าตาแกจะไปจากที่นี่เธอก็กล่าวบอกลาส่งยิ้มให้ตาอย่างอ่อนหวานจากนั้นตาแกก็ออกจากโรงแรมเดินทางขึ้นรถบัสซึ่งนี่เป็นรถบัสแบบ2ชั้นตาแกเลยต้องแบกร่างกายขึ้นไป และดูเหมือนว่าตาทอมจะอาการไม่ค่อยดีนักเริ่มเห็นภาพซ้อนเลือนลางได้เห็นภรรยานั่งอยู่ข้างๆถามไถ่อาการของตาแกที่รู้สึกถึงความเจ็บป่วยเลยพูดคุยกับภรรยาบอกว่าตอนนี้แกรู้สึกถึงความเจ็บปวดแต่ถึงเช่นนั้นแกจะรักษาสัญญาว่าเราจะกลับบ้านไปพร้อมกันซึ่งพอหันกลับมาแกกลับพบแต่ความว่างเปล่าไม่ได้มีภรรยานั่งอยู่ข้างๆแถมความโชคร้ายยังมาเคาะประตูรถเพราะตอนนั้นรถบัสเกิดอุบัติเหตุทำให้ตาที่อยู่ข้างในแกก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลหลังจากพักฟื้นขึ้นมาหมอก็แจ้งเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและทำการฆ่าเชื้อแผลที่มือของตาให้บอกว่ามันติดเชื้อและอักเสบอย่างรุนแรงซึ่งตาแกที่ต้องการทำตามสัญญาแกก็จะออกเดินทางแต่ว่าหมอก็ไม่อนุญาตแกเลยรอจังหวะที่หมอเผลอแอบออกไปจากโรงพยาบาลหมอที่ตามมาเจอก็ห้ามไว้ตาเลยบอกความประสงค์ว่าแกต้องไปให้ทันรถบัสเที่ยวต่อไปเท่านั้นแหละหมอก็รีบแจ้งถามว่าตาไม่รู้หรือไงนอกจากแผลที่ติดเชื้อตายังมีโรคร้ายแรงได้ยินเช่นนั้นตาเลยบอกทันทีแกเป็นโรคปอดและโรคไตรวมไปถึงเนื้อร้ายที่ยังไม่ได้ผ่าตัดด้วยแกเหลือเวลาไม่มากฉะนั้นแกต้องไปจากที่นี่แกมีสิ่งที่ต้องทำและต้องทำให้สำเร็จซึ่งแม้ว่าหมอจะอยากรั้งแค่ไหนแต่เขาก็ทำไม่ได้จำใจปล่อยตาแกไปบนเส้นทางของแก จากนั้นตาทอมก็ออกเดินทางต่อด้วยรถบัสสายต่อสายไปเรื่อยๆในเส้นทางต่อมานั้นพนักงานเก็บตั๋วก็จอดรถเพื่อเก็บตั๋วทีละคนตาทอมและยื่นบัตรผู้สูงวัยไว้ใช้สำหรับขึ้นรถโดยสารแต่พนักงานก็แจ้งว่าบัตรนี้ใช้ในเขตนี้ไม่ได้บัตรนี้ใช้ได้แค่ในสกอตแลนด์เพราะตอนนี้เรากำลังข้ามเขตไปอังกฤษและพอเห็นว่าตาแกไม่มีตั๋วเขาก็จะไล่ตาลงจากรถตาแกเลยพยายามอธิบายว่าแกต้องเดินทางไปที่นี่แกมาจากเมืองนั้นเมืองนี้แต่พนักงานก็ไม่ยอมจะไล่ตาลงไปให้ได้พร้อมนับ1 2 3เร่งตาแกอีกด้วยทำให้ผู้โดยสารคนอื่นที่เห็นใจตาแกนั้นพวกเขาก็ตะโกนต่อว่าพนักงานให้มีความเห็นอกเห็นใจกันหน่อยตาแกแก่ขนาดนี้จะให้ลงจากรถได้ยังไงแต่ไอหมอนี่ก็รักษากฎซะเหลือเกินจนไม่รู้จักคำว่าน้ำใจพยายามกระชากกระเป๋าตาไล่แกลงจากรถตาที่พยายามปกป้องกระเป๋านั้นแกก็ยอมไม่ได้กำมือเขาไว้อย่างแน่นและยอมลงจากรถไปท่ามกลางลมที่พัดแรงกับคนแก่ชราคนเดียวที่ไม่รู้ว่าตอนนี้แกถึงป้ายไหนและต้องต่อสายไหนไปสายไหนพยายามมองป้ายดูแผนที่ตัวเองแต่ว่าลมก็แรงมากพัดแผนที่แกปลิวไปเรียบร้อยทำให้ตาแกก็ตัดสินใจเดินทางด้วยเท้าเดินตามเส้นทางที่รถบัสวิ่งผ่านไปกับร่างกายที่เจ็บปวดไปหมดไม่นานต่อจากนั้นก็มีรถตู้ทึบมาจอดถามตาแกเลยบอกว่าแกน่ะพลาดรถบัสพอเห็นแบบนั้นพวกเขาก็มีน้ำใจให้ตาติดรถไปด้วยค่อยๆประคองตาขึ้นรถไป ซึ่งท้ายรถก็มีเพื่อนๆของเขาอีก 3-4 คนพูดจาทักทายคุยกับคุณตาบอกว่าเขาคุ้นๆหน้าตายังบอกไม่ถูกเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนแต่ตาที่มองว่าเป็นเรื่องบังเอิญแกก็ขำชอบใจซึ่งเส้นทางที่พวกเขาจะมุ่งไปนั้นคือบ้านของชายที่จอดรับเพราะวันนี้เขามีปาร์ตี้จัดงานวันเกิดให้ภรรยามีแขกมาร่วมงานกันเพียบเขาเลยแนะนำตาให้ภรรยารู้จักเธอคนนี้ก็มีน้ำใจหาข้าวหาน้ำมาให้ตากินซึ่งก็ไม่รู้ว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าตาจะมุ่งหน้าไปที่แลนส์เอ็นแถมรู้อีกด้วยว่าตาเดินทางขึ้นรถบัสมาหลายวันแล้วระหว่างที่พวกเขากำลังร้องเพลงเฮฮาฉลองกันนั้นตาแกก็มองดูด้วยความชื่นชมแต่ว่าตอนนั้นแกก็มีอาการแปลกๆเริ่มทรงตัวไม่อยู่พยายามพยุงร่างกายไปที่ห้องน้ำและพบว่าตัวเองนั้นอ้วกเป็นเลือดทำให้วินาทีนั้นแกก็ได้เห็นภาพภรรยาในวันที่แมรี่นั้นจากไปพอเห็นแบบนั้นแกก็รู้ตัวทันทีว่าแกเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วแกต้องเดินทางไปตอนนี้เลยตาทอมเลยใช้จังหวะที่พวกเขากำลังรื่นเริงกันค่อยๆปลีกตัวออกเดินทางต่อแต่ตอนนั้นเด็กๆก็เล่นกระเป๋าแกอยู่แถมเสียงในงานมันก็ดังแกเลยตะโกนขอเด็กให้ส่งกระเป๋าคืนมาเท่านั้นแหละคนทั้งงานก็ได้ยินเจ้าของวันเกิดที่เห็นว่าตาแกจะออกเดินทางต่อเธอก็เป็นห่วงตาเลยกล่าวขอบคุณสำหรับน้ำใจบอกว่าถ้าแกไม่ไปตอนนี้แกจะทำมันไม่ได้อีกเลยเธอที่เข้าใจก็ไม่รั้งไว้ยื่นไม้เท้าในบ้านให้ตาแกไว้ใช้พยุงร่างกายในการเดินทางพร้อมอวยพรให้คุณตาโชคดีในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าอาการของตาไม่ค่อยสู้ดีนักแกเจ็บปวดอย่างรุนแรงและยังคงเดินไปที่ป้ายรถเมล์กับภาพในหัวที่มีแต่ภาพของภรรยาซึ่งพอมาถึงป้ายรถบัสผู้คนที่ได้เห็นตาก็สะกิดกันดูต่างพากันถ่ายรูปและพูดถึงตาเพราะว่าตอนนี้สื่อและรายการวิทยุได้นำเรื่องราวในโซเชียลที่บอกเล่าเรื่องราวของตาวัย80เดินทางด้วยรถบัสจากจอห์นโอโกสกอตแลนด์เดินทางไปยังแลนส์เอนด์คอนเวลประเทศอังกฤษและในสื่อยังบอกอีกว่าตาแกใกล้จะถึงจุดหมายแล้วหากใครที่เจอตาแกแล้วก็อย่าลืมทักทายให้กำลังใจตาทอมด้วยแน่นอนว่าหลังจากสื่อกระจายข่าวนี้ออกไปผู้คนที่เจอตาทอมต่างส่งยิ้มทักทายให้ความช่วยเหลือโชเฟอร์บางคันไม่รับเงินบางคนสละที่นั่งให้และอีกไม่กี่ป้ายเท่านั้นตาทอมก็จะถึงจุดหมายนั่นคือแลนส์เอนด์ระหว่างทางตาได้เห็นผู้หญิงสองคนที่บอกลาแยกย้ายกันขึ้นรถเด็กสาวที่มานั่งข้างๆคุณตาเธอก็ร้องไห้ตาที่ได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นแกก็เข้าใจเรื่องการจากลาเป็นอย่างดีเลยปลอบใจเธอให้เธอร้องไห้ระบายออกมาได้เลยในคืนนั้นตาทอมก็แวะพักเตรียมตัวเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้นก่อนที่ภาพลูกสาววัย1 ขวบอันเป็นที่รักของทั้งคู่ได้จากไปอยู่ๆมันก็หวนกลับมากับความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความเศร้าและนั่นคือเหตุผลทั้งหมดที่แมรี่เจ็บปวดเกินจะรับไหวเธอไม่สามารถอยู่ที่แลนด์เอ็นได้อีกต่อไปเลยขอให้ตาพาเธอไปอยู่ที่ไกลแสนไกลและไม่เคยกลับมาอีกเลย เช้าวันต่อมาตาก็ออกเดินทางต่ออีกเพียงไม่กี่สิบไมล์เท่านั้นแกก็จะถึงจุดหมายปลายทางแต่ว่าตอนนั้นรถดันเสียตาแกที่พอรู้เรื่องรถบ้างเลยลงมาดูให้เพื่อที่การเดินทางของแกมันจะได้บรรลุเป้าหมายสักทีซึ่งแกกับโชเฟอร์ก็ซ่อมจนเดินทางต่อได้ก่อนจะแวะระหว่างทางที่อยู่ไม่ไกลจากแหลมนักซึ่งดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นสุสานตาที่เดินทางมาถึงก็มองหาป้ายหลุมศพของใครบางคนและนั่นน่าจะเป็นหลุมศพของลูกสาวที่จากไปด้วยวัยเพียง1 ขวบเท่านั้นและตาที่จากที่นี่ไปนานมากตั้งแต่ลูกสาวจากไปมันก็กว่า60 ปีได้และได้กลับมาเจอลูกสาวอีกครั้งแกก็คิดถึงสุดหัวใจสัมผัสไปที่ป้ายชื่อของลูกกับถ้อยคำอะไรพร้อมวางภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกไว้ข้างๆหลุมศพเรียกลูกสาวตัวน้อยบอกว่าตอนนี้เราได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะตาแกที่เขี่ยใบไม้ข้างหลุมศพก็พบคล้ายเศษผ้าของลูกสาวเลยหยิบขึ้นมาสัมผัสเบาๆนำมาวางไว้ข้างภาพถ่ายก่อนที่น้ำตาแห่งความเศร้ามันจะไหลรินออกมาด้วยความคิดถึงทวินหาสุดหัวใจ จากนั้นตาแกก็ปาดน้ำตาและเดินทางต่อไปที่แหลมซึ่งอีกเพียงป้ายเดียวเท่านั้นแกก็จะถึงแลนด์เอนด์จุดสุดท้ายในการเดินทางของแกสถานที่แห่งความทรงจำที่ที่แกขอภรรยาแต่งงานที่นั่นสถานที่ที่ภรรยาบอกข่าวดีว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ในตอนนั้นรถก็มาจอดที่หน้าแหลมแลนด์เอนด์พอตาแกลงจากรถก็พบว่ามีผู้คนมายืนรอต้อนรับเพียบส่วนพวกเขาได้เห็นว่าตาเดินทางมาถึงจุดหมายจริงๆก็ต่างปรบมือชื่นชมตาแกที่ไม่รู้ว่าพวกเขารู้เรื่องการเดินทางจากข่าวนั้นแกก็ไม่เข้าใจได้แต่ยิ้มตามเสียงปรบมือตรงหน้ามองดูรอบๆด้วยความสงสัยถามหนูน้อยว่ามารอทำอะไรกันหรือหนูน้อยเลยบอกว่าเรามารอให้กำลังใจคุณตาค่ะซึ่งนี่คือจุดหมายปลายทางกับความตั้งใจของคุณตาพวกเขาเลยให้เกียรติลดมือถือลงไม่ถ่ายคลิปหลบทางให้ตาทอมวัย80ผู้นี้เดินทางไปที่แหลมด้วยสองเท้าของแกกับความมุ่งมั่นในคำสัญญาโดยมีพวกเขาเดินตามห่างๆคอยส่งกำลังใจให้ตาทอมที่เดินไปตรงแหลมแลนส์เอนนั้นดินแดนสุดปลายทางของเกาะสถานที่แห่งความทรงจำจุดเริ่มต้นความรักที่ยิ่งใหญ่ความทรงจำที่งดงามที่ไม่สามารถลบเลือนได้ตาทอมที่ป่วยและเจ็บปวดไปทั้งร่างกายแกก็เดินช้าๆแต่ก็มาถึงจุดหมายเปิดกระเป๋าที่เตรียมมานำเถ้าถ่านภรรยามาโปรยบอกรักบอกคิดถึงกับสัญญาที่ให้ไว้ ว่าเราได้กลับบ้านพร้อมกันแล้วนะและแกทำมันได้แล้วในตอนนั้นตาทอมก็ได้เห็นภาพแมรี่ภรรยาสุดที่รักที่เดินทางมารับแกขึ้นรถบัสสายเก่าคุณตาที่ได้เจอหน้าภรรยาอีกครั้งแกก็ดีใจมากเดินตรงไปนั่งข้างๆและพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางด้วยกันอีกครั้งไปยังดินแดนที่ไม่มีความเจ็บปวดและไม่เดียวดายอีกต่อไปก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.6 ดาวและหากไว้ชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป